นะครับคุณครูมนัสและคุณครูอัศกาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันสุนทรภู่ นะครับ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
นี่ เอฟ ซี เต็มเลย
จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไป เย้ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ สุดยอดเก่งเหมือนใครเขาขอให้เรามีความเก่งในตัวของเรานะคะ
แล้ว ใช่ เอาที่เราทำได้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันนี้เด็กๆทุกคนก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดี
ทำได้ โอ้โห
ในในรูปแบบของตัวเขาเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะทุกคนมีความเป็นหนึ่งในตัวของเราเองเนาะวันนี้ก็มีผลงานนักเรียนเยอะมากมายเลยค่ะครูมนัสค่ะทางด้านโน้นมีอะไรบ้างคะภาษาไทยเนี่ย
ใช่แล้ว จะมีนิทรรศการนะครับผลงานของนักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้ก็จะจัดนิทรรศการอยู่ด้านนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
โอ้โห จ้า ค่ะ
อ่า
ไปเยี่ยมไปชมกันได้เลยเนาะเพื่อนเราก็เก่งๆแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ชนะการแข่งขันประเภทต่างๆด้วยค่ะ
ใช่แล้ว มอบรางวัล ใช่ครับตอนนี้ติดประกาศรายชื่อนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่ยังพลาดโอกาสนะครับในผลงาน
อ่า จ้ะ ค่ะ
ก็มาเรียนรู้นะครับผลงานที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับปีต่อๆไปเราจะได้ฝึกพัฒนาศักยภาพให้เท่ากับเพื่อนๆที่เคยได้รับรางวัลด้วยนะครับ
อ่า ใช่ค่ะเพราะการแข่งขันภาษาไทยก็มีอย่างหลากหลายนะคะวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องมารำลึกถึงครูกรสุนทรภู่เนาะ
ใช่แล้วครับอีกหนึ่งนะครับคุณเอ๋ครับ
โอ้ ว่าไงคะ
เขาบอกว่าถ้าเธอเป๊ะ
อ่าฉัน ไม่ดังไม่ดังเอาใหม่เอาใหม่
อ่า เอาใหม่
ถ้า
ถ้าเธอเป๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าเธอเป๊ะฉันเป๊ะกว่า
อ่า
อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้
อันนี้ไม่ได้พูดที่ใครนะ
อันนี้ไม่ได้พูดที่ใครอ่าแต่ว่ามันกระโดดข้ามประเทศไปอ่ะมันข้ามประเทศไปแล้วก็ข้ามมา
เออแต่เพียงแต่ว่า อุ๊ย อันนี้ฉันไม่เกี่ยวนะเธอนะอันนี้ฉันไม่เกี่ยวนะ
อ่าไม่เกี่ยว คือตอนนี้เราก็แต่งตัวแข่งกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับถ้าเธอแต่งตัวมาอย่างไร
อ่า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 
เราคนไทยเราก็แต่งได้
ใช่ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นแบบวัฒนธรรมไทยนะคะอันนี้ของเรานะคะของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเป็นของคนไทยของเราที่เป็นความน่าภาคภูมิใจของเรานะคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่แล้วครับผู้เอกครับวันนี้มองไปด้านล่างนะครับ
ก็ขอ จ้ะ ว่าไงอ่า
อ่าดูมีตัวละค รเยอะเลย
นั่นนะสิคะ
ตั้งแต่อนุบาลยังไม่พอนะครับ
จ้ะ
ยังมีแอบอยู่ตรงเก้าอี้สีขาว
เออดูสิดูสิ
เห็นไหมครับน่ะตัวอะไรเอ่ย
ใช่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 
เขา
ว้าวเขาจะกินฉันไหมเธอ
ดูสิ เราอยากเห็นเขาใกล้ๆจังเลยอ่ะ
เหรอเขาจะขึ้นมาไหมล่ะถ้าเราเชิญเขามาเนี่ย
เขามาได้ไหมครับ มาได้ไหมลูก มาเร็วๆอ่า
มาได้ไหมเขาเดินไม่ได้เธอเขาต้องห่อ
เขาจะหอบใช่ไหม
หรือเขาจะห่อได้ไหม
เขาน่าจะได้อยู่
ดูสิ
แล้วเขาขึ้นมาแล้วเขาจะกินเราไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันตัวใครตัวมันแล้วนะฉันจะไปแล้วนะเธอ
แต่เรากลัว แต่เรากลัว
ว้า
โอ้โห
วเธอเป็นใครเนี่ยขอเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า
ครูเอ๋ครับ
ไหน
ครูเอ๋ต้องบอกครูเอ๋ต้องใช้วลีเมื่อกี้แล้วล่ะ ถ้าเธอเป๊ะ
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 ฉันเป๊ะกว่า
นี่
แหม
ไม่เคยยอม
ดูสิ
อ่ะดูคิ้วเขานะครับ
นะ
อ่ะดูคิ้ว
อันนี้คือปากกาเคมีสองหัวที่ว่าลบไม่ออกหรือเปล่าคะ
เหตุ เหตุที่ยักษ์เนี่ยมีคิ้วแบบนี้ เพราะว่าดวงตาเนี่ย
เพราะว่า อ่ะฮะ
ร้อนแรงเป็นพระอาทิตย์
ว้า
อ่าดังนั้นเวลาพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีรัศมีของดวงอาทิตย์
ย อ่า ว้าย
นะครับอ่าตาก็จะเลยเป็นแบบนี้
ก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีพละกำลังวังชาที่สุดยอดด้วย
เนาะโอเค
อ่า
ขอบคุณมากๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับ
กิจกรรมรำลึกครูกรสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติดนะคะขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้ว ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เคารพท่าน ค่ะซึ่งประธานก็คือท่านผู้อำนวยการสายทองตรีสัตยกุลเคารพท่านประธานทั้งหมดแถวตรง น่ารักทุกคนค่ะ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันรำลึกถึงครูกรสุนทรภู่และ เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ในวันนี้คณะกรรมการจึงร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนซึ่งเป็นสมาชิก To be Number One โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ได้รักในความเป็นไทย และร่วมกันรณรงค์เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด แต่ว่า สุนทรภู่นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติด ครูเอไม่สามารถเล่าได้ ครูเอจึงมีผู้ช่วย ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูสรันพันปกครองค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ มาเล่าให้ฟังหน่อย ว่าเอ๊ะสุนทรภู่เนี่ยเกี่ยวข้องอะไร คุณครูสรันนะคะ ไม่ใช่คุณครูมนัสนะคะคนเนี้ย นะใครๆชอบโอ้มาพร้อมกันด้วยกันนักเรียนขาเขาหน้าเหมือนกันไหมคะ เหมือนใช่ไหมคะครูมนัสหนึ่งครูมนัสสองว่าไงคะครูสองคะเกี่ยวอะไรกันคะระหว่างสุนทรภู่กับยาเสพติดนะคะ
มีบทกลอนของท่านสุนทรภู่นะครับที่ได้แต่งไว้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการดื่มสุรานะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับ
ค่ะ อ๋อ จ้ะ ตั้งใจฟังนะ
ถึงโลงเหล้าเตากลั่นควันขโมง มีคันโยงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเราให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอาย ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็ห่างไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนบทกวีผ่านไปหลายปีผ่านยังแว่วหวาน ตราใจไม่อาจฝืนกวีเอกปราบโลกยังหยัดยืนผ่านค่ำคืนผ่านวันเดือนมิเลื่อนลา วันบรรจบครบวันของท่านศรี สดุดีท่านสุนทรไม่กังขาเป็นแม่แบบแม่บทสดใสมาผ่องสง่าส่องฟ้าบทกวีงานนิราศทาบเห็นดังก้องจาก ภูเขาทองเคยเรียน เมื่อก่อนนี้สุภาษิตสอนหญิงประพันธ์ดี ต้นจักรีรัตนโกสินทร์ถิ่นของไทย
ค่ะ
หาดเมืองแกลงแห่งระยองมีหมองหม่น
อืม
คนยอดคนร่ำสุราปราดเปรื่องหลาย ผู้เป็นผู้ใจหญิงกายเป็นชาย พร่ำเมรัยบรรยายกรไว้สองคน คารวะครูใหญ่กลอนนิราศ คารวะจอมราชอีกสักหน คารวะยอดกวีชี้ทางคน แม้ตัวตนจะต้อยต่ำร้อยกวี สุนทรภู่นะครับมีประวัติเกี่ยวข้องกับการดื่มสุราอย่างชัดเจนนะครับซึ่งปรากฏในบทกลอนที่ท่านเขียนขึ้นเองครับในเรื่องนิราศภูเขาทอง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งเราจะ ได้เรียนตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
จ้า
ซึ่งในบทกลอนของท่านนะครับก็ได้บรรยายความเศร้า การพลัดพรากจากหญิงสาวอันเป็นที่รักนะครับความทุกข์ใจนะครับ
อืม
นอกจากนี้มียังมีการเปรียบเทียบภาษาที่ชัดเจน
ค่ะ โอ้
นะครับ เช่นเมาเหล้ากับเมารัก
ใช่ค่ะอย่างนั้นเราเลือกอะไรดีคะเราจะเมาเหล้าหรือเมารักดีคะ
เมา
วันนี้เมารักก่อนค่อยเมาเหล้าว้า เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้สุนทรภู่นะคะก็จะเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้เราเห็นนะคะว่าการดื่มเหล้าไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะควรงดเราเมารักก่อนดีกว่าไหมคะค่ะในวันนี้นะคะดังนั้นนะคะสมาชิกชมรม To Be Number One นะคะมีปัญญาเสพติดนะคะขบวนมาตั้งพร้อมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า
เลยนะลูก
นะคะซึ่งวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีก็จะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก
ครับก็จะเกี่ยวโยงกันกับประวัตินะครับท่านพรโวหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากจะเป็นสุราและก็ยังมีสารเสพติดอีกมากมายตอนนี้อ่า เพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องครับ ครับสำหรับในขบวนนะครับก็จะมีเรื่องของบุหรี่นะครับภัยอันตรายใกล้ตัวซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสารนิโคตินที่ร้ายแรงกว่าบุหรี่มวนหลายเท่านะครับ
ค่ะยิ่งแม่คนไหนเนี่ย ตั้งท้องอยู่แล้วก็สูบบุหรี่นะคะบุหรี่ก็จะเข้าถึงในตัวลูกได้เลย
ใช่แล้วนะครับควันบุหรี่นี่อันตรายไม่ว่าจะผู้สูบแล้วก็ผู้ที่อยู่ใกล้นะครับได้รับควันบุหรี่เข้าไปอันนี้อันตรายพอกันเลยนะครับ
นะ ใช่แล้วค่ะ อ่าแล้วก็ยังจะมีกัญชายาเสพติด
อ่ากระท่อมนะครับทุกวันนี้ที่วัยรุ่นเห็นเป็นเรื่องสนุกนะครับ
ใช่ ยาบ้ายาเสียสาว
ใช่ทุกอย่างนะครับ เรื่องที่วัยรุ่นเห็นเป็นเรื่องที่สนุกนะครับจะส่งผลเสีย
เลิกบุหรี่ดีต่อใจ
นะครับ ใช่แล้ว
อ่ายาไอซ์ยาบ้าแอลกอฮอ
วันนี้มากันครบทีมนะครับทั้งคณะนักเรียนคุณครูนะครับคุณครูที่ดูแลเรื่องของยาเสพติดทุกท่านเลยนะครับ
ล์ นะคะ ใช่ นะคะจะเห็นว่าคุณครูเราหน้าตาสดใสเพราะ
ใช่
นักเรียนทุกคนคือสมาชิกชมรม To Be Number One นะคะดังนั้นเราจะมาร่วมต่อต้านยาเสพติดกันค่ะและโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสายทองตรีสัตยกุลพร้อมทั้งท่านรองวิชาขันติบุญญานุรักษ์ท่านรองวรพจน์พุ่มเจริญดีท่านรองวิมลรัตน์บุญรัตนวิจิตรท่านรองวิทยาสมพงษ์พาณิชย์นะคะเชิญด้านบนเวทีค่ะพร้อมทั้งคณะครูที่ปรึกษา
To be number one ใช่แล้ว
ชมรม To Be Number One นะคะมาถ่ายภาพร่วมกัน
ครับก็เป็นการถ่ายภาพนะครับร่วมกันให้กับนักเรียนนะครับได้ไปปรึกษา นะครับคนใดที่มีปัญหาเรื่องของ อาจจะอยากลิ้มลองนะครับเรื่องของยาเสพติด
เรียน อ่า ใช่ค่ะและในปีนี้นะคะคำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเขาบอกว่า Stop Drug Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด มาภาพแรกนะคะมาค่ะชูสัญลักษณ์ To Be Number One
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกิจกรรมวันสุนทรภู่ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ ด้วยเนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระสุนทรโวหาร หรือที่รู้จักกันในนามสุนทรภู่ ครูกวีของไทย ซึ่งถือว่าเป็นครูต้นแบบด้านการแต่งคำเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จึงได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ขึ้น เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และเผยแพร่ผลงานของท่านสุนทรโวหาร ให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญด้านวรรณคดีและวรรณกรรม การแต่งกลอน และความสำคัญของภาษาไทย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเผยแพร่ประวัติและผลงานของสุนทรภู่ให้นักเรียนได้รู้จัก สอง เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของวรรณกรรมไทย สาม เพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย โดยโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์มีการดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมระบายสี สอง กิจกรรมคัดลายมือ สาม กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ สี่ กิจกรรมเขียนบรรยายตามใจปรารถนา ห้า กิจกรรมวิเคราะห์ตัวละคร หก กิจกรรมวาดภาพตัวละคร ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านภาษาไทยของนักเรียน และเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออก กล้าคิด กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ การร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครู บุคลากร และนักเรียนด้วยดี ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่ประจำปีการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผู้น่าเชิดชูดังครูแก้ว งานผ่องแผ้วด้วยผลงานจานอักษร ครูภาษาศาสตร์ศิลปินกร ดังอาภรณ์ประดับเพชรเกล็ดมณี ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่โดยการตีกลองนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง นักเรียนบูรณาการทุกกิจกรรมเข้าด้วยกันจริงๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
ครับสำหรับพิธีเปิดนะครับก็
ล้วนสนอสุนทรทุกกรการ สร้างตำ เสียงไม่ไหวแล้วค่ะ
ขออีกสักครั้งหนึ่งนักเรียนครับ อ่า เป็นการยืนยันว่าเรายังอยู่ด้วยกัน
ยกมือแล้วนำมือวางบนตักค่ะ นำมือวางบนตักของเราจ้องมาที่เวที อ่า แล้วก็เงียบเสียงนิดนึง เงียบเสียงกลางๆ เงียบเสียงทั้งหมดไม่คุยกัน เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับห้าขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะคุณครู และสวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาสินเจริญศักดิ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับห้าค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านประวัติสุนทรภู่ค่ะ พระสุนทรโวหาร นามเดิมภู่ หรือชื่อที่เรารู้จักกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บิดาของสุนทรภู่เป็นชาวบ้านตร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ส่วนมารดาเป็นชาวเมืองอื่น ในวัยเด็ก สุนทรภู่อาศัยอยู่ในพระราชวังหลังกับมารดา ได้ศึกษาเล่าเรียนในสำนักพระภิกษุที่มีชื่อเสียง สำนักชีปะขาว ปัจจุบันคือวัดศรีสุดาราม ผลงานเรื่องแรกคือ นิทานเรื่องโคบุตร นอกจากนิทานมีผลงานด้านอื่นๆ เช่น แต่งกลอน กาพ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุด คือเรื่องพระอภัยมณี เวลาต่อมาได้แต่งนิทานเพิ่ม สุภาษิต บทละคร บทเหกล่อม นิราศ โคลง และยุคที่สุนทรภู่มีชื่อเสียงมากที่สุดรัชกาลที่สอง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ สุนทรภู่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ขณะที่อายุ หกสิบเก้า ปี และเนื่องจากสุนทรภู่มีชีวิตในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สุนทรภู่จึงได้รับสมญานามว่า กวีสี่แผ่นดิน ผลงานของสุนทรภู่สอดแทรกข้อคิดและคติธรรมที่เหมาะสมกับกาลเวลา รวมทั้งสะท้อนถึงทักษะ ความรู้ และทัศนะของสุนทรภู่อย่างมาก งานประพันธ์หลายชิ้นของสุนทรภู่ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศพระบาท นิราศภูเขาทอง และอีกหลายๆเรื่อง นิราศหมายถึงงานประพันธ์ประเภทหนึ่ง มักมีเนื้อหาในเชิงพรรณนาถึงการเดินทางเป็นหลัก มักจะสอดแทรกความคิด ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง นั้น ผลงานของสุนทรภู่เป็นที่นิยมในสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เห็นได้จากการนำผลงานของท่านไปดัดแปลงเป็นสื่อต่างๆ เช่น ละคร ภาพยนตร์ เพลง รวมทั้งหนังสือการ์ตูน และนิทาน สุนทรภู่เป็นกวีเอกที่มีผลงานอันเป็นที่ยอมรับมากมาย จนได้รับการขนานนามว่าเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย ภายหลังองค์กรยูเนสโกได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นกวีเอกของโลก ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เราได้ทราบถึงประวัติสุนทรภู่นะคะจากเด็กหญิงณธิดาสินจรูญศาสตร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับห้าเอาหกทับห้านะคะขออภัยค่ะ ต่อไปค่ะ มีการแสดง นักเรียนอยากจะชมการแสดง